สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนในเรื่องของตรรกศาสตร์ค่ะ คุณครูคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ถามนักเรียนชายในชั้นเรียน 5 คนถึงการบ้านที่ให้ไว้ว่า คาบที่แล้วครูให้การบ้านไว้กี่ข้อคะ นักเรียนทั้ง 5 คนจึงตอบครูว่า นายกบอกว่าครูให้การบ้าน 8 ข้อ นายขบอกว่าเยอะไป ครูให้การบ้านไม่ถึง 5 ข้อ นายคบอกว่าครูให้การบ้าน 8 หรือ 9 ข้อ นายคบอกว่าครูให้การบ้านไม่เกิน 7 ข้อ และนายจบอกว่าครูให้การบ้านมากกว่า 6 ข้อ หลังจากที่ครูยังไม่ได้ข้อสรุป จึงได้สอบถามนักเรียนแต่ละคนอีกครั้ง จนได้ใจความดังนี้ นายกบอกว่านายขและนายงพูดโกหก นายขบอกว่านายจพูดโกหก นายคบอกว่านายกและนายงพูดจริง นายงบอกว่านายขพูดโกหก นายจบอกว่านายคพูดโกหก จากบทสนทนาดังกล่าวสรุปว่าคาบที่แล้วครูให้การบ้านกี่ข้อ หากกำหนดเงื่อนไขว่านักเรียนแต่ละคนพูดจริง หรือพูดโกหกเท่านั้น จากโจทย์ให้ x เท่ากับจำนวนข้อ ก จะได้ x เท่ากับ 8 ข x น้อยกว่า 5 ค x เท่ากับ 8 หรือ 9 ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 7 จ x มากกว่า 6 จากนำมาเขียนในรูปของตรรกศาสตร์ได้เป็น ก บอกว่าขและงพูดเท็จ แสดงว่ากพูดเท็จ ขบอกว่าจพูดเท็จ แสดงว่าขพูดเท็จ คบอกว่ากและงพูดจริง แสดงว่าคพูดเท็จ งบอกว่าขพูดเท็จ แสดงว่างพูดจริง และจบอกว่าคพูดเท็จ แสดงว่าจพูดจริง จากการวิเคราะห์แล้วจะนำมาเขียนใหม่ได้เป็น x ไม่เท่ากับ 8 x มากกว่าหรือเท่ากับ 5 x ไม่เท่ากับ 8 หรือ 9 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 7 และ x มากกว่า 6 จากการเขียนเส้นจำนวนแล้วจะเห็นได้ว่า x มีค่ามากกว่า 6 และ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 7 ดังนั้น x จะเท่ากับ 7 ข้อนี้ตอบการบ้านมี 7 ข้อค่ะ